สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณทรายนะคะ กับเพจครูทรายสอนขายให้เป็นนั่นเองค่ะนะคะ เดี๋ยวคุณทรายขออนุญาตมาก่อนเที่ยงเลยเนาะวันนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ยเดี๋ยวจะดึกเหมือนเมื่อวาน เพราะว่าตอนนี้คุณทรายจะไม่นอนดึกแล้วนะคะ จัดตารางเวลาบอกกับตัวเองแล้วว่านะคะไม่ดึกแล้วนะ ไม่ดึกแล้วนะ เราจะได้มีเวลาแบบคิดงานด้วยเนาะตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ คุณทรายขออนุญาตเช็คเสียงนิดนึง คุณทรายไม่ได้ติดไมค์ชัดไหม ติดนิดนึงดีกว่าเนาะ เดี๋ยวคุณทรายแบบไปเอาไมค์นิดนึงนะคะ คุณทรายลืมติดไมค์ก็คือกดไลฟ์เลยนะคะ เดี๋ยวแวบหนึ่งคุณทรายขออนุญาตติดไมค์นิดนึงก็จะได้ชัด นะคะ โอเคนะคะ เพิ่งประชุมเสร็จนะคะ เมื่อสักครู่นี้เองนะคะ เพิ่งประชุมเสร็จนะคะ ก็เลย ขออนุญาตนิดนึงนะคะ เดี๋ยวติดไมค์นิดนึงค่ะ หน้ามันเลยเนาะวันนี้ หลายๆคนคงใกล้จะพักเที่ยงแล้วนะคะ จะเป็นในเรื่องของบริการหลังการขายเนาะ เพราะเนื่องมาจากว่าบางทีอ่ะ บางคนแบบว่าขายสินค้าไปแล้วอ่ะ แล้วลืมลูกค้า ไปข้างหน้าอย่างเดียว ไม่ได้วกกลับมา เพราะฉะนั้นในการขายเนี่ยจะต้องทำให้แบบครบองค์ประกอบนะคะ ทั้งก่อนขาย ระหว่างขาย แล้วก็หลังขายนะ จริงๆการขายลูกค้าก็เหมือนกับเราจีบใครสักคนหนึ่งนั่นแหละ อย่างที่บอก เวลาที่แบบ เราอะค่ะ เวลาที่เราจีบใครสักคนติดแล้วเป็นไงคะ ใจซ่อนใหม่ก่อนเนาะ เวลาที่แบบว่าจีบใครสักคนหนึ่งเป็นยังไงคะ บางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันแต่งงานแล้วนะคะ ฉันแต่งงานแล้ว แล้วก็ไม่จำเป็นต้องดูแลแฟนของเรานะคะ อันนี้ไม่จริงเนาะ คืออยากจะบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าเราจะแต่งงานแล้วหรือว่าไม่แต่งงาน เราจำเป็นจะต้องดูแลค่ะนะคะ บางคนไม่ดูแลรักษารูปร่างนะคะ หน้าตา วันนี้มาทันนะคะ คุณทิพวรรณ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณทรายขอเช็คภาพเสียง ติดไมค์แล้วก็จะชัดอีกเบอร์หนึ่งนะคะ อยากจะบอกเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะอยากจะให้ใครรัก คนในครอบครัว พ่อแม่เรา ญาติพี่น้องเรายังไงเราจะต้องดูแลนะคะ ก่อนไปขายสินค้าเราต้องเตรียมถูกไหม ขณะที่เราอะค่ะขายสินค้าเราก็ต้อง concentrate หรือว่าโฟกัสที่ลูกค้าอย่างเดียวเลย และหลังจากที่เราปิดการขายเราก็ต้องดูแลลูกค้าอีกทีหนึ่งเนี่ยแหละค่ะงานขาย เพราะนั้นเนี่ยงานขายจึงเป็นงานคนไงคะ งานขายจึงเป็นงานคน เป็นเรื่องของคนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเข้าอกเข้าใจลูกค้าหรือรู้จักคนนะคะว่าเป็นคนประเภทไหนนะคะ เขาเป็นคนแบบไหนนะคะ อารมณ์ร้อนไหม ใจเย็นหรือเปล่า เขาชอบบริการแบบไหน เราก็จะสามารถที่จะปิดการขายได้ง่าย ทีนี้วันนี้นะคะ ครูเองเนี่ย ครูทรายเองเนี่ยจะมาบอกพวกเราอะค่ะว่าเราจะมีในส่วนของบริการแบบหลังการขายยังไงที่จะทำให้แบบลูกค้าชอบเรา แล้วดูเหมือนกับว่าแบบไม่น่ารำคาญอะบางทีแบบ follow up อะต้องการยอดขายใช่ไหมนะคะจริงๆอะ จุดประสงค์ของเราอะไม่ได้ต้องการที่จะสื่อสารให้ลูกค้าเข้าใจแบบนั้น แต่การพฤติกรรมของเราอะลูกค้าอาจจะเข้าใจแบบนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูมีเทคนิคง่ายๆเนาะมาบอกพวกเราอยู่ที่ 5 ข้อนะคะ 5 ข้อเลยนะคะ เดี๋ยวครูเองขออนุญาต นะคะ ก็คือสะท้อนหน้าจอตัว iPad นิดนึงนะคะ ว่าสามารถที่จะ share screen ได้หรือไม่นะคะ วันนี้เดี๋ยวครูขออนุญาต share screen นิดนึงนะคะ สะท้อนหน้าจอ share screen นิดนึงค่ะ โอเค โอเคนะคะ มันจะแชร์ได้ใช่ไหมโอเค ขึ้นมาแล้วค่ะ โอเค ขอปิดเสียงเครื่องนี้ก่อนนะคะ โอเค เพิ่งประชุมเสร็จกัน ก็ไลฟ์เลยวันนี้ เดี๋ยวงานยาวนะคะ งานยาวๆเลยช่วงนี้นะคะ โอเคครูทรายขออนุญาต ดูหน้าจอนิดนึงว่าสะท้อนหน้าจอได้ไหม โอเคเนาะ จัดฉากก่อน เดี๋ยวอนาคตจะมีคนแบบว่าคุมเครื่องให้แล้ว ตอนนี้คุณทรายจะต้องทำเองคนเดียวก่อนนะคะ คือจริงๆการที่เราทำเองคนเดียวหรือว่าทำอะไรเป็นเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ บอกเลยว่าดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราเองค่ะจะได้ เวลาที่เราบอกว่า ว่าจ้างใครถูกไหมคะ เราเองจะได้ดูได้ว่า เอ้ย เป็นแบบไหนนะคะ เขาทำงานประมาณไหนนะคะ เวลาที่เราทำงานจริงๆนะคะ โอเค หน้าจอมันจะดำเนาะ ยังแชร์ไม่ได้ คือเมื่อเช้าเนี่ย ช่วงนี้คุณทรายใช้แบบระบบแบบเยอะมากในการที่แบบว่าใช้ซูมอะช่วงเนี้ย เดี๋ยวคุณ stop ไปก่อนเนาะ ถ้าอย่างนั้น stop ไปก่อน เดี๋ยวแชร์ใหม่อีกทีนึง การสะท้อนหน้าจอ เดี๋ยวสะท้อนใหม่อีกรอบนึง นี่แหละระบบอินเทอร์เน็ตก็จะเหมือนกับว่าเป็นระบบ manual เนาะ เป็นระบบ manual บางครั้งก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง เราก็ต้องเปลี่ยนไปนะคะ ใจเย็นๆนะคะ พวกเรา <laughs> บอกใครครูบอกตัวเองเนาะ ถ้าสะท้อนไม่ได้ก็อาจจะ ต้องพูดไปเลยนะคะ ได้นะ ขึ้นมาโอเค เดี๋ยวดูก่อน มาได้หรือเปล่า คือได้อะได้ แต่ว่าครูเองจะไม่เห็นหน้าตัวเอง <laughs> อยากจะบอกว่าตอนนี้สอนโดยที่แบบไม่เห็นหน้าตัวเองนะ เห็นแต่หน้าจออีกอย่างหนึ่งอะ ครูจะดูจอเล็กละกันนะคะ โอเคนะคะ เรามาดูกันนะคะ น่าจะขึ้นอยู่เนาะ โอเค ขึ้นอยู่เนาะ โอเค อันนี้ไฟมีมาติดเนาะ โอเค ทีนี้เบื้องต้นนะคะ อยากจะบอกเลยนะคะว่าสีน้ำเงินละกันนะคะ ว่านะคะเวลาที่เราบริการหลังการขายนั้นเนี่ยเราเองค่ะจะต้อง นะคะจะต้องแบบว่าบริการยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่เราขายเสร็จแล้วเรียบร้อยอันดับแรกเลยนะคะ อันดับแรกเลยข้อที่1เลยอยากจะบอกว่าเราต้องอธิบาย หรือว่าแนะนำ อธิบายหรือว่าแนะนำลูกค้านะคะ ให้เข้าใจสินค้าแล้วก็บริการ บางคนนะคะขายสินค้าแล้วก็บริการไปแล้ว แต่ไม่อธิบาย เช่น สมมติว่าเราขายแพ็กเกจความงามค่ะนะคะ เราเวลาที่ลูกค้าชำระค่าบริการแล้วเรียบร้อยเนาะแล้วเราก็ต้องอธิบายเพิ่มด้วย เช่นลูกค้าซื้อครีมนะคะ ซื้อครีมก็ต้องอธิบายค่ะ ขออนุญาตสรุปนิดนึงนะคะ ครีมที่คุณผู้หญิง คุณ A คุณ B พี่ออน พี่เอมนะคะ ซื้อไปเนี่ยนะคะ เราจะต้องทานะคะ หลังจากที่ล้างหน้าสะอาดแล้ว เป็นครีม day cream night cream ต้องอธิบายอีกรอบหนึ่ง บางคนอาจจะคุ้นชิน หยิบใส่ถุงแล้วก็ไปเลย ลูกค้าอาจจะลืมได้ หรือลูกค้าบางทีเราอาจจะเข้าใจว่า เราอยู่กับลูกค้ามานานแล้วลูกค้าใช้ครีมตัวนี้บ่อยๆ ไม่จำเป็นต้องอธิบาย การอธิบายหลังจากที่เราให้บริการลูกค้าแล้ว ไม่ว่าเราจะขายสินค้าอะไรค่ะ อันดับแรกเลยนะ ลูกค้าจะจดจำเราได้เนาะสิ่งถัดมาก็คือลูกค้าจะเห็นเราว่าใส่ใจแล้วก็ห่วงใยลูกค้าต่อให้ซื้อสินค้ากี่ครั้งก็แล้วแต่ สมมติว่าครูทรายเองเนี่ยไปซื้อเสื้อนะคะเขาก็อธิบายว่าขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะคะ คุณผู้หญิงถ้าหากว่าซื้อเสื้อนี้นะคะ แนะนำว่าไม่ควรจะตากในส่วนของนะคะแดดที่แรงมากนะคะ เพราะเนื่องมาจากว่าเสื้อผ้าเนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศนะคะเขาจะอธิบายอีกรอบหนึ่งต่อให้ครูรู้แล้วหรือเปล่าก็ต้องอธิบายอีกครั้งหนึ่งจะทำให้น้องคนนี้รู้สึกห่วงใยใส่ใจเรานะลองอธิบายดูเนาะหรือบางทีเราเป็นคนขายอาหาร เราสามารถอธิบายนิดนึงนะคะว่านะคะก่อนทานอย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องยังไงบ้างหรือเพื่อความอร่อยนะคะ หลังจากที่เข้าไปในบ้านแล้ว เนื่องจากว่าของเราเป็นของสดอาหารของเราปรุงสด ถ้ายังไม่ทานเลยทันทีแนะนำให้เก็บไว้ใน ตู้เย็นก่อนนะคะ แบบนั้นนะเป็นข้อควรระวังหรือ เป็นอะไรที่ลูกค้าเข้าใจผิดบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการฉีดโบท็อกซ์หรือว่าฟิลเลอร์ว่าเราอะค่ะควรจะให้ลูกค้านะคะ อาจจะยังไม่ได้นอนราบไหมในช่วงระยะเวลานั้น หรืองดทานพวกแอลกอฮอล์แบบนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการแนะนำลูกค้าด้วย อธิบายให้ลูกค้าได้เข้าใจ ดังนั้นวันนี้นะคะ ข้อแรกเนี่ยให้เราอะค่ะไปดูว่าข้อควรระวังของสินค้าแล้วก็บริการเราอะคืออะไร แล้วหลังจากนั้นเวลาที่ลูกค้าซื้อสินค้าของเราไปแล้วเนี่ยให้เราอธิบายลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะคะ เช่น ซื้อสัญญาณอินเทอร์เน็ตไป ลูกค้าควรจะถ้าไม่ได้อยู่บ้านแนะนำปิดเปิดเครื่องสักระยะนะคะ เพื่อเป็นการเหมือนกับว่าพักเครื่องเล็กน้อย หรือซื้อแอร์1เครื่อง ซื้อลิปสติก1แท่ง ข้อควรระวังคืออะไร เราต้องอธิบายไปด้วยเนาะ อันนี้ครูจะทำเป็นโครงคร่าวๆ แล้วหลังจากจบไลฟ์นะคะ ทุกไลฟ์เนี่ย เราจะต้องเอาสิ่งนี้ไปเขียนสินค้าแล้วก็บริการของเราออกมานะคะ ดูสิคะว่าเราอ่ะมีสินค้าแล้วก็บริการอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะนะคะเราไปเขียนออกมาเนาะว่าอธิบายซิว่าข้อควรระวังของสินค้าแล้วก็บริการของเรามีอะไรที่เขาแบบเขาถามบ่อยๆที่คนอื่นถามบ่อยๆคืออะไรนะคะที่เป็นข้อควรระวังเนาะ โอเค โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถัดมาเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของข้อที่2ครูไปต่อเลยนะคะเดี๋ยวเรามาย้อนหลังข้อที่2นะคะข้อที่2นั้นนะคะ สินค้าแล้วก็บริการของเราเนี่ยมีรับประกันไหมนะคะถ้ามีรับประกันนะคะถ้ามีรับประกันนะคะเราต้องเป็นไงคะตรวจสอบสินค้า ไม่ใช่รอแบบหมดวันรับประกันนะคะเช่น เวลาที่เราซื้อปากกาสักหนึ่งแท่งแบบนี้ค่ะสมมติว่าเราส่งให้ลูกค้าปากกาที่เขียน iPad นี่เนาะส่งให้ลูกค้าปุ๊บแล้วหลังจากนั้นนะเมื่อกะระยะแล้วว่าลูกค้าได้รับแล้วเรียบร้อยให้เรารีบโทรกลับลูกค้าหรือว่า inbox เลยว่าสภาพเป็นยังไงคะโอเคไหมลองเขียนดูแล้วหรือยังเพราะอะไรอันดับแรกเลยเราจะได้ดักไว้ก่อนว่าถ้าเกิดปัญหามันยังแก้ไขได้ทันทีเพราะบางครั้งเนี่ยลูกค้าซื้อสินค้าไปอาจจะไม่ได้ใช้ณตอนนั้นครูเองก็เป็นเนาะ เราไม่ได้ใช้ณตอนนั้นทิ้งไว้จนล่วงเลยไปประมาณสักวันสองวันอาทิตย์หรือว่าเดือนค่อยมาใช้แล้วก็ใช้งานไม่ได้ถ้าใช้งานไม่ได้ปุ๊บลูกค้าก็จะเกิดความไม่พึงพอใจนะคะหลังจากนั้นเขามองเอ้ยสินค้าแบบไม่ได้สเปคหรือเปล่าหรืออะไรซึ่งมันล่วงเลยมาแล้วนะคะแล้วเราไม่ได้ตรวจสอบกันตั้งแต่แรกยิ่งเราขายของออนไลน์นี่ควรจะตรวจสอบสินค้าเลยรีบโทรกลับไปหาลูกค้านะคะว่าเป็นยังไงบ้าง inbox ไป สินค้าได้รับสภาพนะคะถูกต้องครบถ้วนนะคะมีกี่ชิ้นเห็นไหมคะอันนี้เป็นการตรวจสอบสินค้าหรือว่าคุณภาพของสินค้า ไม่ว่าขายอะไรนะคะ หรือเราติดตั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้กับลูกค้าโทรไปถาม inbox ไปถามว่าเป็นยังไงบ้างคะนะคะคุณดวงเดือนคุณดวงดาว สัญญาณอินเทอร์เน็ตใช้งานเป็นยังไงบ้างคะในช่วงของนะคะวันแรกที่ใช้รู้สึกอย่างไรบ้างมีอะไรที่จะแนะนำไหมสำหรับทีมงานช่างของเราให้บริการอย่างไรบ้างรีบโทรกลับลูกค้าเลยค่ะเพราะลูกค้าจะได้จดจำเราได้บางคนขายสินค้าแล้วก็ลืมเลยไปเลยแล้วก็ไปข้างหน้าเรื่อยๆจึงไม่แปลกใจว่าทำไมเราถึงไม่มีลูกค้าแนะนำแล้วก็บอกต่อเพราะทุกวันนี้ลูกค้ามีตัวเลือกเยอะดังนั้นใครก็ตามที่ติดต่อลูกค้าบ่อย inbox หาลูกค้าตรวจสอบสินค้าแล้วก็บริการบ่อยๆคนนั้นก็จะได้ลูกค้าบอกต่อแล้วลูกค้าก็จะรู้สึกว่าเราห่วงใยแล้วก็ใส่ใจนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเมื่อนะคะใกล้หมดประกันหรือว่าหมดสินค้าแล้วก็บริการนะคะเช่นถ้าสมมติว่าลูกค้านะคะใกล้หมดช่วงรับประกันใกล้หมด ประกัน เนาะให้เราเป็นยังไงคะติดต่อกลับลูกค้าเลยค่ะนะคะติดต่อกลับลูกค้าเลยนะคะว่าใกล้หมดประกันแล้วนะคะหรือครีมจะหมดสบู่จะหมด อย่ารอให้ลูกค้าทักถามค่ะ เราจะต้องใส่โน้ตนะคะ จดไว้ว่าลูกค้าคนนี้ทานสินค้ากับเราใกล้หมดแล้วหรือยังนะคะ จะต้องทานต่อเนื่องกี่เดือนจึงจะเห็นผลนะคะ หรือบางท่านเนี่ยนะคะ ไป กำจัดนะคะขนรักแร้อย่างเงี้ยค่ะ กี่อาทิตย์ที่เราจะต้องนัดอีกทีนึง follow up ลูกค้านะคะ หรือบางทีเนี่ยใช้งานสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปสัก1เดือนแล้วเป็นยังไงบ้าง ลองดูค่ะ อย่ารอให้เกิดปัญหาแล้วเราค่อยติดต่อกับลูกค้านะคะ สินค้าใกล้หมด ประกันใกล้หมด เราจะต่อประกันไหม ประกันรถนะคะ หรือว่าประกันชีวิตแบบเนี้ยใช้ได้ตลอด เรามีเรื่องราวที่จะคุยกับลูกค้านะคะ ลูกค้าจะเห็นว่าเอ้ยเราใส่ใจแล้วก็ห่วงใยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วลูกค้าหรือตัวเราใช่ไหมคะ เราก็ต้องการคนที่ห่วงใยแล้วก็ใส่ใจบางทีแบบทำงานเยอะ เราก็จำไม่ได้หรอกว่าอันนี้ประกันหมดนะ หรือเราจะต้องเข้าไปรักษาวันไหน หรือครีมเราจะหมดวันไหน เราไม่ได้จำ แต่เราอะค่ะเป็น นะคะผู้ให้บริการหรือว่าเป็นคนขายสินค้า ยิ่งเราจดจำเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ได้นะ ครูบอกเลยว่าเราจะมีลูกค้าแบบโซ่ไม่มีปลายเลยนะคะ อยากจะบอกว่ามันดีมากๆนะคะ ลองใช้สิ่งนี้ดูนะคะ แล้วเราจะ ขายลูกค้าได้เพิ่ม เพราะลูกค้ารักเราแล้วก็ชอบเรานะคะ เมื่อลูกค้าชอบเรารักเราแล้วก็เชื่อใจเราเมื่อนั้นล่ะค่ะ เวลาที่เรานะคะแนะนำลูกค้าหรือลูกค้าก็จะแนะนำคนที่รักไม่ว่าจะเป็นเครือญาติญาติพี่น้องให้เราแบบ โดยที่ไม่เคอะเขินแล้วก็ด้วยความเต็มใจด้วยนะคะ ถัดมาเลยเนาะครูก็จะไปเร็วๆเลยถัดมานะคะ ถัดมาข้อที่3นะคะ ข้อที่3คืออะไร ข้อที่3ก็คือแจ้งข้อมูลอัปเดตค่ะ แจ้งข้อมูลอัปเดตค่ะ คืออะไรคะ เช่นมันจะมีบางสินค้าถูกไหมคะที่นะคะอาจจะหมดไป เช่นก่อนหน้านี้นะคะ ลูกค้าของครูเองเหมือนกันค่ะ เขาจะฉีดในส่วนของตัว สัญญาณชัดไหมลูกค้าจะฉีดในส่วนของสัญญาณนะคะ ที่เป็นในส่วนของฉีด โบท็อกเนาะ โบท็อกเมื่อก่อนจะมีโบท็อกอีกยี่ห้อหนึ่งครูจะไม่พูดถึงละกันนะคะ เป็นยี่ห้อหนึ่ง คือหลายๆคนนะก็ฉีดแบบเยอะมาก แต่ว่าเขาอะงดใช้ทางการแพทย์งดใช้ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะติดต่อเข้ามา เราติดต่อกลับลูกค้าก่อนว่าเรามีการเปลี่ยนนะคะ จากยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อนี้เพราะอะไรให้ลูกค้าเข้าใจประสิทธิภาพดีกว่ายังไงเขาถึงเปลี่ยน อธิบายให้ลูกค้าแบบเข้าใจก่อน ไม่ใช่ลูกค้ามาที่หน้าคลินิกแล้วเรียบร้อย เราถึงบอกลูกค้าว่าอ้าวเปลี่ยนแล้วหรอทำไมพี่ไม่รู้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นโน่นนั่นนี่เกิดคำถาม แต่เราโทรไปก่อนลูกค้าจะได้รู้อ๋ออัปเดตข้อมูลนะแจ้งข้อมูลนะว่าตัวฟิลเลอร์หรือว่าโบท็อกตัวนี้เขาไม่ได้ใช้แล้วเขาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เนาะหรือเราทำธุรกิจอะไร เช่น เสื้อผ้าหรือสินค้าอะไรก็ตามที่ใกล้เคียงกับลูกค้าเป็นสิ่งที่ลูกค้าชอบ แล้วเราโทรไปอัปเดต เช่น ครูชอบติดขนตาปลอมเนาะเจ้าหนึ่งเขาก็จะบอกว่าของทาง คุณทรายเนี่ยล็อตนั้นเนี่ยหมดแล้วจริงๆนะคะ แต่ว่าเรามีการผลิตล็อตใหม่นะคะ ที่แบบเป็นขนมิงแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น เราก็เลยมีการอัปเกรดใหม่ในส่วนของขนตาปลอม ขนตาปลอมก็อัปเกรดด้วยเนาะ คือมันจะได้ติดง่ายไม่ต้องแบบติด2ชั้น ติดแค่ครั้งเดียวเอาอยู่นะคะ ซึ่งลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ เขาก็แจ้งแล้วก็อัปเดตข้อมูลก่อนนะ หรือบางที hairpiece รุ่นที่ครูใช้เนาะ ครูเองเนี่ยจะมี hairpiece หลายๆหลายๆอย่าง hairpiece หรือว่าผมปลอมนั่นแหละ หรือว่าวิกนั่นแหละจะมีเยอะมาก เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ทีนี้ปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่นะคะ แต่ว่าด้วยงานสอนเยอะเนาะ ครูก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้มีเวลานะคะ ดังนั้นเขาก็จะส่งข้อมูลมาอัปเดตเรื่อยๆเลยว่า ตอนนี้มีแบบใหม่นะ ซึ่งเราไม่ต้องหวีบ่อย มันจะไม่พันกัน น้ำยาก็ตัวใหม่ อัปเดตลูกค้าแบบนี้บ่อยๆค่ะ ลูกค้าจะรู้สึกว่า เออ น้องคนนี้ไม่ลืมเรา แล้วเวลาที่แบบ เราอัปเดตแบบนี้ลูกค้าก็จะเกิดเป็นนะความอยากจะช่วยน้องยังไงนะ อันนี้นึกถึงตัวครูเองเนาะ เวลาที่แบบว่าเขาติดต่อมาหรือไลน์มา แต่บางเจ้าครูบอกเลยเนาะ ขาดการติดต่อได้แล้วครั้งเดียวเอาพูดตรงๆเถอะนะคะ เหมือนกับว่าซื้อแล้วครั้งเดียวก็ไปเลยอะเหมือนเรามีแฟนอะที่บอกอะวันเนี้ยแฟนของเราอะเราดูแลเขาดีแค่ไหน ตอนจีบกันใหม่ๆใช่ไหมเราก็จะโอ๊ยจัดแต่งตัวโน่นนั่นนี่ขนตาปลอมมาเต็ม ก่อนจะออกไปเสื้อดูดีหรือเปล่านะ แต่พออยู่ไปสักระยะหนึ่งเป็นไงคะตัวเราเองก็ไม่อยากจะแต่งตัว ไม่อยากจะเอาใจพูดจาก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทำให้สม่ำเสมอคงเส้นคงวาอัปเดตข้อมูลลูกค้าค่ะ ลูกค้าอาจจะไม่ได้ซื้อวันนี้แต่เป็นการล็อกใจล็อกโฟกัสลูกค้า อะไรก็ตามที่เราเหมือนเราคุยกับเพื่อนบ่อยๆ คนนี้บ่อยๆ ความสัมพันธ์มันแน่นขึ้นเรื่อยๆ เมื่อความสัมพันธ์แน่นนะคะ เวลาที่เราแนะนำอะไรมันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค สิ่งถัดมานะคะ ข้อที่4นะคะ ข้อที่4นะคะ ข้อที่4นะคะเมื่อกี้อัปเดตข้อมูลเนาะ ก็คืออยู่ด้วยกันเลยนะคะ แยกเป็นข้อใกล้หมดนะคะ ใกล้หมด สินค้าใกล้หมด สินค้าใกล้หมดเนี่ย ตัวเราเองต้องเป็นไงคะ เหมือนเมื่อครู่เนี่ย ครูอธิบายรวมกันเลยเนาะ ต้องโทรไปบอกเลย สบู่ใกล้หมด ครีมใกล้หมด ของใกล้หมด รีบโทรไปนะเนี่ย ฟังครูทรายอยู่เนี่ย บางทีนะ เราไปทำวันนี้หลังจากจบไลฟ์เลยอะเราอาจจะได้ยอดขายเพิ่มก็ได้ แต่เวลาที่เราโทรไป เราอย่าไปนึกว่าเราจะต้องโทรไปขาย เราต้องขายให้ได้นะคะ อันเนี้ยไม่ใช่ แต่คือเราโทรไปด้วยเผื่อลูกค้าหมดเนาะ คือนึกว่าเช่นสมมติว่าสบู่เราหมดอะ ถ้าเราไม่โทรไปลูกค้าก็ต้องไปซื้อที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเรามั่นใจว่าเราเป็นผู้ให้บริการดี สินค้าเราดีอะโทรไปเถอะ ไลน์ไปเถอะ ลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่เขา เพียงแค่ว่าเราอะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเท่านั้นเองนะคะ บางคนกลัวในการโทรในการ inbox อิดออดลูกค้าจะหาว่าเราแบบโทรไปขายไหมนู่นนั่นนี่ ลูกค้าไม่ได้คิดเลย แต่เราอะคิดแทนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ชิงจัดการแบบว่าโทรไปหาลูกค้าก่อน ไลน์ไปบอกลูกค้าก่อน อัปเดต อะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์นะคะ ส่งให้ลูกค้าไปเลยนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์เนาะ ข้อที่5นะคะ โอ้ครูทำเวลาดีมากนะคะ ก่อนเที่ยงครูต้อง log out แล้ว <laughs> log out เวลานะข้อที่5นะคะข้อที่5ก็คือว่า เราเองต้องเป็นยังไงคะ ข้อที่5ดูซิข้อที่5อาจจะมีมากกว่านี้เนาะแต่ว่าครูนำมาฝากแบบ5ข้อนะคะ5ข้อ5ข้อ เราจะต้องเชิญลูกค้าทำกิจกรรม เช่นอะไรคะ เช่นสมมติว่า ปีใหม่ เดือนนี้เดือนอะไรกุมภานะคะความรักวาเลนไทน์มีโปรไหมเชิญลูกค้ามาซิถ้าเป็นคลินิกความงามก็อาจจะเป็นโปรนะคะแล้วแต่เราว่าเราจะจัดโปรอะไรนะคะมาเป็นคู่เรามีโปรไหมนะคะหรือ เหมือนกับสาวโสด มีโปรโมชั่นนะตอนนี้สำหรับคนขายครีมขายเสื้อนะคะมีเสื้อเป็นคู่ปกติแล้วถ้าซื้อเดี่ยวเท่านี้แต่เดือนนี้เป็นเดือนคู่นะคะเราก็จัดโปรโมชั่นคู่ก็ได้เห็นไหมคะนะคะหรือนะคะถ้าหากว่าลูกค้าสั่งตอนนี้ถ่ายรูปคู่กับแฟนนะคะก็จะมีแบบเป็น gift set ให้นะคะเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็ได้ให้ลูกค้าร่วมกิจกรรมในการร่วมกิจกรรมอาจจะมาหน้าร้านหรือสถานการณ์ตอนนี้อาจจะไม่ได้สะดวกมาหน้าร้านนะคะแต่อาจจะให้ลูกค้าแบบเข้าเป็นกลุ่มปิดเล็กๆไหมนะคะหรือมีอะไรให้ลูกค้าได้มีการร่วมกิจกรรมอาจจะมาเจอกันทาง Zoom Meeting Party ไหมเราต้องมีกิจกรรมให้ลูกค้าค่ะสมัยเมื่อก่อนเนาะที่ครูแบบได้มีการดูแลนะคะลูกค้าที่มีชื่อเสียงนะคะเขาจะมีการจัดให้ลูกค้ามาดูหนังกันนะในโรงหนังอะ เดือนละครั้งเป็นลูกค้า VIP เนาะเขาจะเหมาเลย ครูแล้วก็นะคะเหล่าเพื่อนนะคะก็จะคอยดูแลลูกค้านะคะมาถึงปุ๊บนะคะก็จะมีการดูแลลูกค้ามีการแจกของพรีเมียมซึ่งนะคะคนทั่วไปอาจจะไม่ได้เพราะว่าลูกค้า High Value เนี่ยเวลาที่เขาแบบใช้สินค้าแล้วก็บริการเนี่ยเขาจะจ่ายเยอะนะคะอันนี้เป็นค่ายโทรศัพท์มือถือค่ายหนึ่งเนาะครูกับเหล่าเพื่อนก็จะคอยบริการแบบว่ามาถึงตรงนี้เนาะให้ลูกค้าไปดูหนังนะคะถามว่าพอเพื่อนเขาอะเพื่อนก็ย่อมมีเพื่อนครูพูดแทบทุกไลฟ์เลยว่าคนเราอะจะมีคนอยู่ข้างหลังเท่าไหร่คะเราน่าจะจำได้แล้วว่าประมาณ250คนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราดูแลปุ๊บเรียบร้อยเป็นคะลูกค้าก็จะแนะนำบอกต่อหรือเพื่อนที่เป็นเจ้าของเป็นนักธุรกิจเหมือนกันที่ใช้งานแบบเครือข่ายอื่นอย่างเงี้ยเขาก็ต้องบอกเฮ้ยทำไมเธอได้ไปดูหนังฟรีทำไมเธอได้มือถือฟรีทำไมเธอได้ดอกไม้ฟรีอย่างเงี้ยเหมือนเราอะเวลาได้อะไรฟรีๆอะเฮ้ยทำยังไงเหรออ๋อเพียงแค่เราเหมาจ่ายแพ็กเกจโทรศัพท์มือถือเดือนละเท่านี้บาท 3,000 5,000 10,000 หรือเวลาไปโรมมิ่งต่างประเทศแล้วมียอดค่าใช้จ่ายตอนนั้นแบบแพงมากเนาะบางคนน่ะเป็นหลักหมื่นหลักแสนก็กลายเป็นลูกค้าแบบ High Value หรือว่า VIP กับเรานะคะลูกค้ากลุ่มนี้เป็นลูกค้าที่เราควรจะเอามาจัดกิจกรรมเราก็จะมีการแบ่งกลุ่มลูกค้าว่าลูกค้ากลุ่มนี้ควรจะมาจัดกิจกรรมนะเพื่อการทำการตลาดแต่แท้ที่จริงแล้วเป็นการแทนคำขอบคุณลูกค้าเพียงแค่ว่านะคะพอเราทำแบบนี้ปุ๊บอะมันก็ได้ทั้ง2อย่างคือเป็นการรักษาลูกค้าเดิมด้วย2เป็นการทำการตลาดอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆของเขาว่าเอ๊ะใครต้องการที่จะแบบ ทำกิจกรรมแบบนี้ คุณจะต้องแบบรับแพ็กเกจอะไร มันก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะ มีดูหนัง พาไปไหว้พระ9วัด อะไรอีกที่ทำแล้วก็เชิญมาที่ออฟฟิศนะคะ เชิญมาที่ออฟฟิศแล้วก็จัดกิจกรรมให้ หรือไม่ก็จัดกิจกรรมวันในเดือนเกิดเขามีหลาย ๆ อย่างค่ะเป็นกิจกรรมนะคะที่เราจัดให้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องคิดธีมค่ะว่าเราจะจัดกิจกรรมอะไรให้ลูกค้าเดือนนี้เป็นแต่ละเดือนแต่ละเดือนเลยสำหรับลูกค้าผู้มีพระคุณของเราอะค่ะเป็นการสร้างการตลาดที่เขาเรียกว่าเป็นการตลาดที่บอกต่อนะคะเราอาจจะแบ่งงบประมาณว่าเอ้ยเดือนนี้เราจะยิง ad เท่านี้นะกิจกรรมที่เชิญลูกค้าเท่านี้นะหรือเราจะมีงบประมาณส่วนอื่นตรงนี้นะเราจะต้องแบ่งเป็นแบบช่องๆไปแต่วันนี้ครูมาอธิบายนะคะให้กับพวกเราหรือว่าให้พวกเราไปทำกัน5ข้อครูว่าไม่ยากนะหรือบางคนทำอยู่แล้วแต่ว่าเรายังทำแบบเขาเรียกว่ายังไม่เข้มข้นมากพอนะคะดังนั้นนะคะครูสรุปทวนนิดนึงนะคะว่า5ข้อหรือว่า5สิ่งที่จะทำให้เราค่ะสามารถที่จะบริการหลังการขายได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้ลูกค้ารักเราและนะคะทำให้เรามียอดขายเพิ่มนะคะ1นะคะอย่าลืมนะคะเราทำแล้วหรือยังก็ติ๊กเนาะทำและอธิบายแนะนำลูกค้าแล้วเรียบร้อยหลังจากที่เราขายสินค้าแล้วก็บริการแล้วเรียบร้อยอธิบายให้ครบถ้วนนะคะ2ตรวจสอบสินค้านะคะว่าถึงมือลูกค้าเราเป็นยังไงนะคะใกล้หมดประกันแล้วนะติดต่อลูกค้า3นะคะแจ้งข้อมูลอัปเดตลูกค้าเรื่อยๆสิ่งไหนมีประโยชน์อันไหนไม่ได้ใช้แล้วอันไหนหมดสต็อกอย่ารอให้ลูกค้าติดต่อมาอย่ารอให้ลูกค้ารู้เป็นคนสุดท้ายบางทีขึ้นแบบหน้าเฟซและลูกค้าเพิ่งรู้ดังนั้นยิ่งลูกค้า VIP เราต้องแจ้งก่อนเลยเหมือนมันเป็นความลับอะเหมือนเรารู้ก่อนมันเป็น secret นะลูกค้าจะชอบมากเลยจริงๆนะพวกเรานะถัดมาของใกล้หมดค่ะไปเช็คซิใครขายครีม ใครขายอาหารน่ะ อย่างบางท่านใช่ไหมขายอาหารน่ะขายหมูขายอะไรอ่ะ ขายผลไม้สดอย่างเงี้ยเราไปดูว่าลูกค้าควรจะทานประมาณกี่วันใกล้หมดแล้วหรือยังคะจะรับเพิ่มไหมเคยติดต่อเคยไลน์เคย inbox ลูกค้าไหมเนี่ยแหละค่ะช่วงเนี้ยเริ่มเลยนะหลังจากจบไลฟ์เราไปเขียนออกมาเลยนะคะถัดมาคืออะไรคะเช็คข้อมูลทำกิจกรรมกับลูกค้าบ้างเท่านั้นเองค่ะ5ข้อง่ายๆนะคะครูมองว่าง่ายมากเนาะคือ5ข้อง่ายๆเนี่ยถ้าหากว่าเราทำอย่างสม่ำเสมอเนาะเราจะได้ลูกค้าเพิ่มได้ใจลูกค้านะคะแล้วลูกค้าก็จะชอบเราเชื่อเราแล้วลูกค้าก็จะตัดสินใจซื้อสินค้าแล้วก็บอกต่อเราอย่างไม่เขินแล้วก็เต็มใจด้วย5ข้อนี้นะคะอยากจะให้เราทำอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ว่าเราต้องการยอดขายละเราถึงจะทำแต่ว่าเราจะทำมันอย่างทุกวันแล้วก็สม่ำเสมอเนาะโอเคไหมคะตรงนี้ ได้เวลาทานอาหารแล้วเนาะทานข้าวแล้วครูเองก็เหมือนกันเดี๋ยวจะไปทานข้าวเลยนะคะแล้วก็จะได้ทำงานต่อนะคะช่วงนี้นะคะให้พวกเราจัดตารางเวลาดีๆเนาะแล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็คงอยู่ในการปรับตัวแหละนะคะ work from home นะคะยังไม่ชินถึงแม้ว่าจะเป็นรอบ2อ่ะก็ยังไม่ชินเพราะบางคนอาจจะคุ้นชินกับการที่เราบอกว่าไปเจอหน้าผู้คนถูกไหม ครูเองก็เหมือนกันเหมือนพวกเรานั่นแหละแต่ทุกอย่างเราต้องปรับค่ะ เอาให้ชินนะเอาให้ชินจัดสภาพแวดล้อมเราเหมือนที่ทำงานเลย จะได้แบบตื่นเช้ามารันงานตั้งแต่เช้าละนะคะ เพราะฉะนั้นครูเชื่อว่าถ้าหากว่าเราพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะ ใช้เทคนิคทักษะต่างๆนะคะ ในกลยุทธ์ต่างๆ ที่เรามีตอนนี้แหละ แต่ที่สำคัญเนาะงานขายมันไม่เหมือนงานอื่น ครูถึงบอก เราจะต้องไปเจอลูกค้าให้เยอะที่สุด วันนี้เจอน้อยเราได้น้อยค่ะ ต้องยอมรับตัวเองนะคะ เหตุเป็นยังไงผลเป็นอย่างนั้น Input เป็นยังไง Output เป็นอย่างนั้นไม่ต้องสงสัย ดังนั้นถ้าหากว่าวันนี้เราอยากจะสร้างยอดขายอยากมีรายได้เพิ่มเยอะๆ Input ที่เราเอาเข้าไปอะมากหรือน้อยก็ตามนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะความสนุกของงานขาย ถ้าเราอยากจะมีรายได้เพิ่ม เราจะต้องเป็นนายตัวเองให้ได้ สั่งตัวเองให้ได้ว่าเราต้องตื่นกี่โมง ต้องฝึกซ้อมนะ ต้องไปเจอลูกค้านะ ต้องทำอะไร ไม่งั้นเราไม่ประสบผลสำเร็จจริง ๆนะคะ เพราะว่าความรู้ค่ะ ถ้ารู้แล้วไม่ทำเท่ากับไม่รู้ค่ะ ความรู้ถ้าทำติดๆดับๆช่างน่าเสียดาย และความรู้ค่ะ ถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอ ด้วยใจที่มีความสุข ครูเชื่อว่าพวกเราอะค่ะ จะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอน แล้วเจอกันกับครูทรายที่ความสำเร็จนะคะ แล้วก็ไลฟ์หน้าสำหรับไลฟ์นี้บ๊ายบายค่ะ ทานข้าวได้แล้วเนาะบ๊ายบาย